สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Kot Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรายละเอียดของแผนที่เซิร์ฟเวอร์กันนะครับ แผนที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ มุมด้านขวานะครับ ด้านล่างจะมีเขียนอยู่ว่าเมืองประวัติศาสตร์ พันธมิตร แล้วก็ bookmark แล้วก็ศัตรู สีแดงก็คือศัตรูนะครับ ส่วนสีม่วงก็คือเพื่อน แล้วก็สีส้ม สีส้มก็คือรายละเอียด สีเขียวก็คือพันธมิตร สี สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าก็คือเมืองของเราเองนะครับ แล้วก็มีทรัพยากรอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ วิธีดูนะครับในแผนที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเราอยากจะดูเมืองประวัติศาสตร์นะครับ เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปที่เมืองประวัติศาสตร์นะครับ มันจะมีขีดถูกหรือว่าสีเขียวขึ้นมาด้านขวามือนะครับ หรือเราจะดูพันธมิตรนะครับ เราก็กดไปที่พันธมิตรนะครับ มันจะมีรายละเอียดของพันธมิตรขึ้นมานะครับ เป็นธงพันธมิตรอยู่ ตรงนี้นะครับ ธงพันธมิตร ถ้าเราอยากดูแผนที่แบบกว้างๆนะครับ เราก็กดไปที่แผนที่โลกนะครับ แล้วก็กดด้านด้านข้างเหมือนเดิมครับ มุมขวานะครับ เราอยากจะดูรายละเอียดของเมืองของเราหรือว่าพันธมิตรหรือว่าทรัพยากรนะครับ ถ้าเราติ๊กไปนะครับ มันจะมีสีฟ้าขึ้นมาเต็มเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ มันจะให้เราเห็นว่าในแผนที่ของเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ มีทรัพยากรอยู่ทุกที่เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีรายละเอียดบอกมาด้วยนะครับ พื้นที่ทรัพยากรในการฆ่าปีศาจเลเวลหนึ่งถึงเจ็ดและจุดทรัพยากรเลเวลหนึ่งถึงสี่จะมีรายละเอียดบอกมานะครับ แล้วก็ตรงกลางสุดก็คือเมืองเทิร์นนะครับ ส่วนสีแดงๆสีเหลืองๆก็คือ bookmark bookmark หรือว่าพิกัดที่เราได้ระบุไว้นะครับ แล้วก็ข้างๆนะครับเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ จะมีอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นนะครับเซิร์ฟเวอร์เก้าสิบเอ็ดบวกห้าหนึ่งสี่บวกหนึ่งห้าสี่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหกห้าบวกหนึ่งสองสี่ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ยี่สิบแปดบวกหนึ่งสี่แปดนะครับ เป็นอาณาจักรอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเซิร์ฟเวอร์เจ็ดสิบสามบวกหนึ่งสองหกนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะดูว่าในเซิร์ฟเวอร์ Evony มีทั้งหมดกี่เซิร์ฟเวอร์ หรือว่าเราจะจะดูภาพรวมครับ เราก็กดไปที่มุมด้านล่างซ้ายนะครับ จะมีรายชื่อเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับของ Evony มาให้เราเลือกนะครับ หรือว่าเราอยากจะย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็ไปเริ่มลงเล่นใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆได้นะครับ มันจะรีเซ็ตไปยังระดับหนึ่งใหม่เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่น หรือว่าเราอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมนะครับก็ได้นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่ เซิร์ฟเมืองที่ขึ้นมาอาณาจักรที่ขึ้นมาได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งห้า นะครับ ผมก็คลิกไปที่เมืองนะครับ แล้วก็มันจะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับ ให้เราไปเยี่ยมชมได้นะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ นี่นะครับเราก็เข้ามาแล้วครับในเซิร์ฟเวอร์ รายละเอียดก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า มันจะอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์กันอยู่คนละพื้นที่กันนะครับ เซิร์ฟเวอร์เกือบทั้งหมดนะครับ มันจะมาเจอกันก็เมื่อเกิดสงครามเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่าสงครามเซิร์ฟเวอร์จะ รวมเซิร์ฟเวอร์แต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับ มาต่อสู้กันนะครับ เพื่อ เก็บคะแนนนะครับในเซิร์ฟเวอร์ ส่วนผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับ ระบบก็จะ พาไปสู่เซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเริ่มใหม่นะครับ คือเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเพิ่งได้ ได้มีผู้เล่นใหม่มาเล่นนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ ที่มีความร้อนแรงนะครับ บางเซิร์ฟเวอร์ผู้เล่นก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะว่า จะ โจมตีเมืองกันไม่ไม่หยุดเลยนะครับ จะบุกโจมตีกันอย่างเดียว แล้วก็บางเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีกฎระเบียบ ของผู้เล่นนะครับ เพื่อ ให้เกิดความสมดุลนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่เล่นใหม่นะครับ ให้เข้ามาแล้วก็ หาพันธมิตรนะครับที่ แข็งแกร่งก่อนนะครับ เพื่อจะได้เติบโตนะครับ เมื่อเติบโตแล้วเราก็จะสามารถ เล่นได้สะดวกนะครับ ซึ่ง ถ้าหากเรามีพันธมิตรที่แข็งแกร่งนะครับ เราโดนโจมตีนะครับ เพื่อนพันธมิตรของเราก็จะสามารถช่วยเราได้นะครับ หรือว่าเรามีทรัพยากรในเมืองไม่พอนะครับ ก็ขอแลกเปลี่ยนกับเพื่อน ที่อยู่ในพันธมิตรได้นะครับ ซึ่งจะทำการแลกเปลี่ยนกัน แล้วแต่นะครับว่าจะเอาเพชรไปแลกกับอาหาร หรือว่าอยากจะเอาหินไปแลกกับไม้ หรือว่า อยากจะเอาอาหารไปแลกกับแร่นะครับได้นะครับ เพราะพันธมิตรก็จะช่วยเหลือกันนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเกม Evony นะครับ